อะไรอะฮิคารุ
カタツムリ。
เหรอคาวาอี้เนี่ย
やぶち。
本当だ。ほら、かわいいじゃん。ヒカル、サワディーギャン。
雨に出てきた。
サワディーギャン。ヒカル、サワディーギャン。
サワディカ。
ก็ปอ <laughs> ฮิคารุเนี่ยนะ今日花火よช่วงกำลังจะเข้าหน้าร้อนอะนะเราจะเล่นพลุญี่ปุ่นแบบแบบยังไงอะคุณผู้ชมถ้าให้ได้ยินว่าพลุญี่ปุ่นเนี่ย image อย่างนั้นใช่ไหม
これ、
ปุ้ง
これやる？
หรือว่าแบบเล่นอย่างนี้
เบา
เบาๆใช่ไหม
あ、あとスイカ。
ให้เหรอที่วันนี้นะผมเลือกมาก็คืออย่างฮิคารุบอกไงคือพลุญี่ปุ่นแบบแปลกๆครับผมอันดับสิบของฮิโร่นะคะเย่
ๆสิบอันดับ
あそうか พลุสิบอันดับที่แปลกๆของญี่ปุ่นนะครับเย้ฮิคารุこれ何何
スイカ。
ใช่แตงโมแต่อันนี้ก็พลุนะครับเดี๋ยวนะผมจะอันดับสิบนะชื่อโคมะฮานาบิเป็นยังไงมันจะมีไหมแบบนี้
น่าจะมีนะ
ไม่เคย อ๋อเหรอ
หมุนหมุน
ใช่ใช่สไตล์ญี่ปุ่นก็มีอย่างเงี้ยแหละฮิคารุน่าจะไม่เคยเห็นดูดู reaction ฮิคารุบ้างใครครับ気をつけて気をつけて
พี่พี่กลัวแทนลูก
โอ้ยช่ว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 ยฮิคารุฮิคารุฮิคารุอันนี้เบอร์สิบนะคุณผู้ชมแค่เริ่มต้นเนี่ยนะตอนเนี้ย reaction ฮิคารุเดี๋ยวก็ใหญ่ขึ้นเบอร์เก้าอันดับเก้านะครับอันนี้ เห็นช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ใช่ป่ะคือยังไง
นึกว่าขนม
ดูเหมือนขนมใช่ไหมยังไงเราลองจุดไฟดูนะว่าเป็นยังไงอันนี้ดีมากเที่ยงกันยุง <laughs> เที่ยงกันยุงโอ้เอาไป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 อ่าพูดธรรมดาแต่ว่าได้กลิ่นช็อกโกแลตเต็มๆอ่ะ
กินกินช็อกโกแลตไหม
ช็อกโกแลตไม่เลยล่ะเพื่ออะไร <laughs> ผู้สตรอเบอรี่อันนี้ไม่น่าจะมีเมืองไทยมีนะนะแปลกๆกันแล้วแหละคนญี่ปุ่นชอบคิดแปลกๆอยู่แล้ว
สีชมพูหรือเปล่าโอ้
โอ้โห อันนี้ก็แน่นอนครับคุณผู้ชม กลิ่นสตรอเบอรี่ไหม เพื่ออะไร ต่อไป พลุโอมิคุจิโอมิคุจิก็คือดูดูดวนนะ
เสียงดวงเหรอพี่
เสียงดวนเสียงดวนอันดับหนึ่ง สีทองไดคิจิดีที่สุด เบอร์สองคือ สีเงินชูคิจิ เขียวโชคิจิ สีแดงเขียวก็คือ โชคร้าย ให้กันเลยどれがいいどれがいいโอเคฮิคารุเลือกเลย
พี่ เสียงอะไรครับ
อ๋อในสองเสียงก็คือ อ๋อ รัฐมนตรีฟูจิโนมิยะเนี่ยเขามาบอกว่า วัคซีนคุณเริ่มจองได้แล้วตั้งแต่อายุเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนั้นนะ
อ๋อ
อ่าเฮ้ยฮิคารุเลือกแล้ว
อุ๊
สีอะไรนะ
สีสีแดง
ฮิคารุสีแดง
<laughs>
อันนี้สีทองนะ อันนี้สีเงิน ใช่ไหม
มันเหมือน
ทอง
สีคล้ายๆกัน
ให้กันตัวสอง เรายังสมัครไป โชคิจิ ถ้าคุณอยากรู้ดวนจริงๆนะก็ต้องเล่นช่วงมืดครับ <laughs> ผมว่าหาดูยาก
นี่สีเขียว
อันนี้สีเขียวครับ โอ้ โหสีทอง ใช่ไหม อันนี้แหละโชคดี
黒い。ほら。
ไดคิจิฮิคารุไดคิจิเย้ เบอร์เจ็ดก็คือ
もう一回ひ
พุ ผาทอง
ひして。ひ。
<laughs> เฮ้ย แล้วก็ของฮิคารุก็คือ พุ แตงโม
พี่ก็ชอบ
<laughs> ฮิคารุชอบไงอันนี้เบอร์เจ็ดเบอร์หกนะสำหรับผม はいどうぞฮิคารุはい
あ、
食べないよ食べないよ
どこ行った？
いいよどうぞどうぞ
โอ้ ทำไมหน้าเครียดจังเล่นพลุ
ฮิคารุ ทำไมรู้ไหมกลัวกลัวไฟ
อืม
ก็เลยได้แบบชินจังอ่ะ
อ๋อแต่อันนั้นยาวนะพี่แตงโม
โอ้แตงโมค่อยๆใหญ่ขึ้นอ่ะโอ้ すげえ光るの。
パパ、違うち。
大きいね光の花火。
パパのうち。
パパのなんかすごいね煙がね。うん、ดี
こっち。
อันนี้ควันหน่อยดิ
がのうち、
大きいね光る。โอ้โหแตงโมไฟเยอะ
見て。
ต่อไปนะครับพลุตาโกครับ ตลกมากเลยเมื่อกี้เบอร์หกใช่ไหมเบอร์ห้าแล้วก็เบอร์สี่
อ๋อ
อันนี้พลุ
น่าสนใจ
見て。
แปลกๆฮะฮิคารุน่าจะตกใจนะタコいきますよ。タコเต้นอย่างนี้ย โอโดริก็แล้วแต่タコやってタコやってฮิคารุกำลังจะเล่นการแสดงタコนะครับสามสองหนึ่งปุ๊บ タコタコโอ้โห โอ้โหタコタコタコโอ้โห
タコ。
ถ้าเป็นยังไงครับ
พี่ตกปลาหมึก
ฮิคารุตบปะよし来たタコ来た来たタコ来たタコ来たねヒカル気をつけおお
อู้หู
すげえヒカルタコ
タコ。
โอ้ยเหมือนฮิคารุเต้นเลยอ่ะこれすごいね。
โอ้อันนี้ อันนี้สนุก
โอ้อันนี้สนุกเลยนะเด็กเด็กชอบแน่เลยอันเนี้ย น่าจะพูดแบบนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นอย่างเดียวแน่เลย
คิดได้ไง
คิดได้ยังไงอ่ะ อยากจะตกตาโก โดยครับ ตาโก เหมือนไหม ตาโกみたい
タコで踊ってる。
<laughs> タコเต้นอยู่
トゥルトゥルって。
ที่
これすげえ
じゃ。
面白いこれ。おいヒカルこれ面白いね。ねตกตาโกเสร็จแล้วこれすごいよこれ
อันนี้อันดับเท่าไหร่พี่
อันนี้อันดับสี่แต่นี่มัน
แปลกๆนะ
แปลกๆนะ เล่นเดี๋ยวนะ
เล่นยังไงอะ
ตอนเด็กๆผมเล่นนะจะลืมไปละเดี๋ยวนี้
วิ่งหนีกันหมดเลย ไม่เรียบอ่ะนะ
ไม่เรียบอ่ะนะ ไม่เป็นไรอันเนี้ยพี่ก็น่าจะตกใจนะ นินจาฮานาบิพลุนินจา อันเนี้ยผมตอนเด็กๆอะเล่นอันนี้เบอร์สามนะครับ top three นินจา top three พลุแปลกๆของญี่ปุ่น ระวังนะ
<laughs> ไปไหนแล้ว
คนด่าคนตกใจ
いたた。
คนตอนเด็กๆชอบเล่นอย่างนี้
จะบินใส่กล้องแล้ว <laughs> พี่ผมว่าไกลๆบ้านหน่อยดีกว่า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวได้ไฟไหม้บ้าน <laughs> ถูกถูกถูก
อีกรอบเลยไหม
อีกรอบหนึ่งพี่
คุณตาก็รู้แล้วละ
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน
อยู่ต้นไหนถึงจะจับได้รู้แล้วนะ
ครับ ถอยไกลๆเลยครับ
ใกล้ๆเลยนะ พี่ก็เลยちょっと待ってよ。いくぞ。よ。
ความรู้สึกยังไงบ้างโด
怖い。
怖い
びっくりした。
びっくりしちゃった。ภาษาไทยวะびっくりภาษาไทยว่าฮิการุ
とちゃい。
危ない。タイ語は
あたや。
ต่อไปคุณผู้ชม มาแล้วนะเมื่อกี้สามก็ ไปนินจาแล้วนะ นินจาแล้วนะ
จะไหม้บ้านเอา
อันดับสองอันดับ ท็อป จะเป็นยังไงนะครับผมว่า
ให้ไปไกล
ของข้างบ้านเราก็โอเคเนาะ โอเคนะครับรู้แล้วนะ บ้านนี้ทำอะไรอยู่ปกติเนาะเขาก็น่าจะชินแล้วล่ะโอ้ยไทยอีกแล้ววะบ้านนั้นนะ <laughs> อันที่สองครับตอนผู้ใหญ่นะเขาเขียนว่า beautiful <laughs> ลองดูลองดู beautiful แบบไหนนะ beautiful สองอันไหม
พี่อันนี้แบบต้องกว้างๆใช่ไหมครับ
ต้องกว้างๆนะคุณอย่าอย่าเข้ามานะ
โอเค ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
ก็สวยจัง อะไร อะไร
ขออีกทีครับ
อะไรขออีกทีได้ไหม อะไรแค่นี้เหรอ เอ๊ะ
ขออีกทีครับ
ขออีกทีนะ เมื่อกี้ ถอยทำไมครับคุณ อยู่ตรงนี้แหละ
พี่บอกว่ามันจะแรงไง
อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ
โอเค
โอ้ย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  大丈夫大丈夫大丈夫光にいっぱい。おー、ルルルルルル。ルルルルルルわー、綺麗。おー、すごいね。 <laughs> อันดับสองนะครับ เสร็จแล้วนะ ก็โอเคสวย ฮิการุก็ อย่างนี้เลยเมื่อกี้ อันดับ แรกเลย top นะ เป็น best แปลกพลุญี่ปุ่นเป็นยังไงนะครับ พลุงู เล็กๆแต่คุณผู้ชมดูดีๆนะ อันนี้นะดูเร็วนะน่าจะ น่าจะ อึ้งเลย อึ้ง ญี่ปุ่นบ้าอย่างนี้เลย ฮิการุ เฮบินะ พ่อเหงื่อเต็มแล้วอ่ะเล่นกับเด็กก็ไม่ง่ายนะคุณผู้ชมนะอันนี้เหงื่อนะ
เราเล่นกลางวันเล่นพลุกลางวันเพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนมาแรงนะ
ใช่ไง
มาแรง
ใช่ไงครับคุณผู้ชมก่อนเนี่ยนะแล้วมืดมืดก็นะ
อันตราย
อันตราย แต่เราปกติทำมืดมืดอะไร แต่ไม่ได้ถ่ายไง
หน้าตาเป็นไงพี่ เดี๋ยว งูตรงไหน
ヘビだよヘビ。いくよいくよ。すごいぞこれ。คุณผู้ชมすごいぞ。これすごいジャパン。これすごいジャパン。いくぞ。
ตามมาตาม งู งู รู้ยังงงเลย รู้รู้อันนี้คนอะไร พี่ พี่ ผมว่าไม่ใช่ผู้งูหรอก
อันนี้อะไร
เหมือนผู้อุนจิ
พอมานะอยู่ในใจ
ヘビよ。
ตั้งแต่เด็กๆนะคนญี่ปุ่นนะ มักจะเล่นนะเด็กๆก็เล่นนะครับช่วงหน้าร้อนนั่นแหละเวลาเราไปร้านสะดวกซื้อหรือว่าซื้อปลามาเก็ตนะก็จะมีขายอย่างนี้แหละครับแต่อยู่ในใจผมตลอดเลยก็คือ อันดับท็อปนะ อันนี้คือประสบการณ์สี่สิบกว่าปีของผมนะวันนี้ ส่งให้คุณผู้ชมอธิบายให้คุณผู้ชม
พี่ มีอันหนึ่งไหม
มีเอาไหมคุณผู้ชมเอาไหม
ผมว่า ขอถ่ายดีๆ
ขอ มือส่วนตัวได้ไหม
โฟกัสโฟกัส
โฟกัสโฟกัสจับตาดูไว้นะแต่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะผู้อันนี้ผู้งูหรือว่าอาจจะชื่อเปลี่ยนเป็นผู้ อุนจิอะไรอย่างเนี้ย ไม่แน่ใจ ตกลงกันอันไหนแน่ สุดท้ายนะครับจุดแล้วครับ เข้าใจแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมทำไมเราจุดไฟวันนี้ยังมีสว่างอยู่ ยังมีแสงอยู่นะครับ มืดๆเนี่ยมองไม่เห็น วันนี้นะครับจบด้วยวัฒนธรรมญี่ปุ่นแปลกๆนะครับ วันนี้ แค่นี้นะครับฮิคารุ สวัสดีครับหน่อยฮิคารุ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทางนี้รู้ทางนี้
รูปไปไปไหนแล้ว
เทคสองเทคสอง
วันนี้นะครับ
สวัสดี
คิริกสวัสดีครับผม